สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เลื่อยท่อนะฮะได้ไวแล้วก็เลื่อยง่ายโดยไม่เจ็บมือนะครับผมนะเลื่อยแบบไวๆเลยนะครับ ปกติทั่วๆไปที่เขาใส่ที่ คันไม้เลื่อยเขาจะเอาตัวลูกศรเนี่ย ไว้ด้านหน้าใช่ไหมหรือฟันเนี่ยฟันตรงเนี้ยฟันตรงนี้มันมีฟัน หันไปด้านหน้าใช่ไหมเนี่ย เวลาใส่กับคันมันก็จะเลื่อยถนัดอยู่เวลามีคันนะแต่ว่าถ้าไม่มีคัน เราใช้มือเปล่าเงี้ยเราใช้มือเปล่าจับแบบเนี้ย มันก็ใช้เวลานานนะเลื่อยได้นานเลื่อยนานเพราะมันไม่มีจังหวะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันได้ไวเรากลับตัวนี้เลย กลับเอาลูกศรไว้ด้านหลังนะแล้วก็ไอ้ตรงคมมันเนี่ยตรงเนี้ยให้มันหันเข้าตัวเองเพราะว่ามันจะได้มีแรงจังหวะดึงอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูลองดูอันนี้ก่อน ดูไอ้ลูกศรไปด้านหน้าก่อนนะ ว่ามันจะได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะใช้เวลานานเจ็บมือเนี่ย เจ็บมือ เจ็บมือใช้เวลานานนะครับ เพราะว่ามันต้องดันเข้าไปหน้า ดันไปด้านหน้าได้เหมือนกันฮะ ใช้เวลา นานกว่าหน่อยนึง ได้ เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะช้านิดนึงเจ็บมือ เจ็บมือเลยเนี่ย เจ็บมือเนี่ย ทีนี้ลองมาเปลี่ยนจากเนี้ย เอาลูกศร ไว้ด้านหลัง เราจะมีแรงกระชากขนาดไหนลองดูดิแป๊บเดียวนี่นะฮะเนี่ย ดึงจังหวะแบบเนี้ย เนี่ย กดแบบเนี้ยมันจะมีแรงกดครับเห็นไหม มันแตกต่างกันเลย เนี่ย มันจะมีจังหวะดึงกระชากเข้าหาตัวแบบเนี้ยดึงกระชากเข้าหาตัวว่าดีนะแบบนี้ สำหรับคนที่แบบต้องการไวๆแบบเนี้ยมอแต่แบบถ้ามีคันก็เอาใส่แบบตามลูกศรก็ได้นะเพราะว่าคันนี่มันจะมีแรง กระชากแรงไปหน้าไปหลังได้นะได้หมดนะแต่ว่าถ้าใช้มือเปล่าเนี่ยแนะนำให้เอาลูกศรไว้ด้านหลัง มันจะใช้เวลาไม่นานกระชากแบบดีๆเนาะ นี่ครับผมว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่จะเลื่อยท่อ PVC ใหญ่นะ2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วก็แล้วแต่นะ ทำแบบช่างแขกนะเอา ฟันเนี่ยหันมาหาตัวเองนะแล้วก็กระชากแบบนี้นะ จะได้ไวกว่ากันเยอะนะฮะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปอยู่สวัสดีครับ